แรกเริ่มของการไอปลูกผักไฮโดรโปนิกผักสลัดนี่แหละ ก็คือแรกๆอ่ะช่วงเล็กเริ่มใหม่ๆก็คือช่วงนั้นเป็นอาชีพหลักๆก็คือขับแท็กซี่ แต่พอทีเนี้ยมาเจอเหตุการณ์โควิด ก็เลยผันตัวมาเรียนรู้เรื่องกับผักสลัดไฮโดรโปนิก เพราะว่าช่วงนั้นแท็กซี่ก็ไม่มีแขกก็เลยมาเริ่มต้นลองผิดลองถูกในการปลูกผักสลัดตัวนี้ครับผม เพราะว่าสังเกตจากตลาดในพื้นที่อ่าวนางก็คือร้านอาหารใช้ผักสลัดกันเยอะ เห็นว่าตัวเองแล้วก็ครอบครัวชอบในเรื่องผักสลัดด้วย ก็เลยศึกษาลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆ จนมาเริ่มมีรายได้ที่ว่าพอจะขายได้บ้าง ก็ทำให้ธุรกิจในครัวเรือนมีรายได้เสริมขึ้นมาอีกอาชีพหนึ่ง ก็คือการปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิก ระบบน้ำนิ่งสู่ท้องตลาดขายตามร้านอาหาร แล้วก็เพื่อนๆใน Facebook ครับผม
เราเรียนรู้วิธีการปลูกมาจากไหน
เรียนรู้จากการศึกษาใน YouTube แล้วก็การลองผิดลองถูก ซึ่งแรกๆก็อาจจะไม่ได้ผล ก็กว่าจะได้ขายได้ก็ประมาณลองผิดลองถูกมาสามรอบ ครั้งแรกก็รากเน่าบ้าง ครั้งสองก็เจอปัญหาใบจุดนู่นนี่นั่นพวกโรคต่างๆบ้าง ก็ไม่ได้ทำขาย ก็ช่วงช่วงที่สามก็เออพอได้สวยงามขึ้นหน่อยนึง แล้วก็มีเพื่อนๆมาขอซื้อก็เลยและขยายเพิ่ม เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้ก็จากเมื่อก่อนมีอยู่แค่โรงโรงนี้โรงเดียว ก็ตอนนี้ก็ขยายมาอีกโรงหนึ่งอืมแต่ก็อนาคตข้างหน้าก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าต้องการให้ทันกับตลาดที่ต้องการผักสลัดในพื้นที่อ่าวนางครับผม